บัดนี้เป็นครั้งที่64ตรงกับวันที่12มกราคมพุทธศักราช2568้ารข้าพเจ้านายสุวรรณชีรมกกรขอเป็นวาจาสาธายพุทธ,ธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระปัมติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเร็จลุนหลวงปูบ่บุญชูเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตนไตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอาตาราคัจฉันตุเทวตา สัทธัม,มังมุนิราชสาสุนันตุสักรโมกธังสักเเคกาเมจรูเปคิริสิขาราตเตจันตาลิเเควิมาเนทีเปรัตเทจักขามตลุวนาคาเนเกคอวาวตุมิเคเตพุมมาจจยันตุเทวาชรลธาลาลวิสเม ยากขะคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกย่างมุนิวะละวจันังสาทวเมสุนันตตธรรมัสวรกาโลอายามพทันตาธรรมัสวรกาโลอายัมพทันตาธรรมัสวรกาโลอายามพทันตาบทมมสวดนมการสิทธิคาถา นโมนตาสาัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสาัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบสวสัจจกริยาคถา นาติเมสระนังอัญญังพุทธเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเวโอตุสัพพนานาติเมสระนังอัญญ์ธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมอตุสัพพานานาติเมสระนังอัญญงสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมอตุสัพพนา บทสวดมหาการุณโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณโกนาโถอาธายาสาปปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะจวะเชนะมาหุตุสาปุปปะตวามหาการุณโกนาโถหิตายาสาปปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสาจวะเชนะมาหตุสาปุปาทวามหาการุณิโกนาทโทสุขายาสะปปานินางภูรเรตาวาปารมีสาภาปโตสัมโอทิมุตตะมังเอเตนะสาจวะเชนะมาหตุสาปุปปาทวา <c oughs> บทส,สวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเกจังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวาตุสมิงมาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะตาดิ่งปัจจมาเตหิภิกขุสเตหิตัพิเหวอารันเตหิตัตหิเจโรกัาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติ พคะวันต่างทัศนายาภิกขุสังขันจาตโกจตุนนางสุทาวาตะไกกานางเทวนางเอตตะโหติยังโขพคะกวาตะเกสุวิหารติกปิราวาตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเขนัาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหวะอรันเตหิสตเหิเจรลกธาตุอิเทวดา เยภูเยนาสันนิปติตาโติปะกวันตังทาสนาญาปิกุสังคันจะยันโนนะไมยามปิเยนะปะกวาเตนุปรสสังกเมยยาามุปรสสังกเมตวาปะกวโตสันติเกปจเจกะคาถาพาสิยามาเตสะโคตาเทวตาสิยาถาปิ นามาภะราวาภุริโสสามัิตังวาภาหังภาษาเลยยาภาษาตังวาภาหังสามิเชยยาเอวเมวสุตตาวาเสสุเทเวสุอันตรายตาปะกวะโตปุรณะโตปารถุลังสุวัตโคตาเทวตาปะกวันตังอภิวาเทตะวิเอกมันตังอาตังสุเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาปะกวะโตสันติเกมังคาทังอภาติ มหาสมโยปวานทศมิงเทวกายาสมากตากตามหิมังธรรมสมยังทักิตาเยวาปราจิตะสังคันเตยตะโคปราเทวตาปะกวาโตสันติเกีมังคาทังอภาสติตาลพิกโวสมาทหาสู่จิตตงอัตนูจุกรมกลงสุสาตติวเนตานิเคตวาอิรยาลิลาขันติปันนิตาเตยตะโคปราเทวตาปะกวาโตสันติเกีมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวะปรีกังอินตะคีรัง โอหันจอมัมเมชาเจตระสสตุสุทาวิมาราจากุมตาสุทันตาสุสูนาคาติยตะโกอปาราเทวตาปะกวะโตสันติเกีมังกาตังอภาติเยเกจิพุตังสระนังคตาเตนะเตขมิสันติยะปายภูมิภายมาุสังเตียังเทวกายังปริภูเรสันติติยตะโคปะกวะภิกูอามันเตติเยปุเยนะภิกขเวตาสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติ ทถากัต่างทัสนายาภิกขุสังขันตเยปิเตภิกเขเวเหตุสุขตีสตมาตานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปีปะวันตานางเอตัปปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหตุสุงเสยถาปิไมยห่งเอเตลีเยปิเตภิกเขเวปวิสันติยนาคตมาตานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปีปะขวันตานางเอตัปะละมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิตันติเสยัถาปิไมหังเอตระหิยสิกิตามิพิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตติตามิภิกขเวเทวกายานังนามาณิตังสุนาถาสาธุกขามนสีกโรถาพาติตามิเตวัมปันเตติโคเตปิคูภควโตปัจโซสูง ท้าขาวเอตถาวจัสรกามมนุษย์กสามมิยถาภูมิลาสสิตาเยติตากิริขปะลังปิหิตตาสมัยตาปุตสีหาวัสลีนาโลมังสาปิสัมพุโนโอธาตมัสสาสุธาวิปสันนัมนาวิราภิโยปัญจสติจตวะวเนกาปิละวัตเเวตโตะมันตยิสัททาสาวเกตตาเนรตเทวกายาภิกันต เทวิชาณถาภิกขวเตจาตับปมมะกะลุงสุตวาปุถะสัสสันนังเตสัมปาตุลหูยานังอมุสานัสสนังอเปเกสาตมัทธกุลงสาสังอราสัตติริสตังเกสาสานนังมุสานัมัสสุงอเปเกนันตมัทธกุงวิสารภาพุตาอุ้ตันจัสสพังอภิญญาญาเพราะว่ากิตตวานัจภุมาตโตอมันตยิสัตถาสาเกสาสเนระเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาาภิกขวเยวังกิตติยิสาไม่กิรายนปุปโซ สัตตาสสาวยาคขาปุมมากับปิละวัตถาวัยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสินมุทัมมานาอภิกาบุญปีกูนางสมิติงวันัชาสัสาเอวัตายากขานานาตะวันนิโหนอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสินมุทัมมานาอภิกาบุปีกูนางสมิติงวันังสาตาคีราติสัตายากขานานาตะวันนิโหนอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสินมุทัมมานาอภิกาบุปีกูนางสมิติงวันังอิเจเตโสราสัตสาสายกานานาตะวันนิโหนอิจิมันโตชุติมันโตว วันโตยัสสินโมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสำมิติงุนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตะวันนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสินโมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสำมิติงุนังกุมพิโรลาสกิโกส เวปุลสสานิเวตนังพิโยนางสาตาสาสังยากขานังปยิรุปปาสติกุมพิโรราชกิโกโสปาคัสมิติงุนางปริมานจติสังราชตาตาลทโปลภาาสติคันรับปานังอาิปฏิมหาราชญาติโสปุตตาปิตาสาวะโวินทนามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมุสมานาอภิกามุงิโคนังสมิติงุนางทักกินันจติสังราชารุตัปปาาสติ ภุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสถิโสปุตตาปิตัสสาบาโวินธนามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมโนทมานาอภิกามุปปิกุนางสมิติงวันปชิมันจติสังราชาวิรูวิรูปักโขปัสาตินาคานางอธิปติมหาราชายาสถิโสปุตตาปิตัสสาบาโวินธนามามหาภะไรทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมโนทมานาอวิกามุงปิกุนางสมิติงวันอุตรันจติสังราชกุเวโรตับปัสสาติยกาณัง อาธิปติมหาราชายาตติโสปุตตาปิตัสภาคโวอินธนามามหาปะไรทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมุทมานาภิกษามุงปิขุณนำสมิติงนังกุลิวมติสังทตาลัธโรสกินเนยนาวิรุณโกโอปจิเมนาวิรูปภคโขกเวโรตลังสิตังัตตาโรเตมหาราชาตมันตาจรวรจิตาทัตทัละมานาอัตังสุวเนกาปินวัตถเวเตสังมายาวิโนทาสะกูวันติกาสตามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูเจวิภูโตสาจันทนโอกามเสโทสกินโนมันโุ นิมันทุจปนาโทปมัญญายเทวสุตโตจะมาตุริจิตตเซโนจะกันนโพนโอนาชาเจโสภูอากูปัญจสิโกเจวะติมพระรูสุปัสสาเอเตจันยจลาชาโนกันทภาสาราชุปิโมทมานาภิกามุงภิกขูนางตมิติงุนางธาคูนาปัานาคาเวสาลาสหาตัชกากรรมภะรัสตลาคูปายาคาทายติพิยามุนาทัตตาลธาจาคูนาคายาติสิโนเอราวันโนมหาลาโกโสปักาตมิติงุนาง เยนาคาราเชตนาสารันติทิพาจิจปัคีวิชุจจักกูเวแหตะเตวมันวนามาจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชานมาสีสุปันโตเขมมังกาเีพุทโตสันให้วาจาหิภยันตานาคาสุปนาตะมักังสุพุตังจิตตาวชิราาเทนะสมุตังสุราชิตาปารโรวาสวัสเิเตติมันโตยัสติโนการกัญชามามิมาสุราธนเวกษาเวปาจิตติสุจิตติเจปาหาราโทนุจีสัตตันจาริพุตตานัง สัาเพวโรจะนามากาสันในจงวาพริงเษนางลาหูภัตตุมุปาคมุงสามโยธานิพัตทันเตปิกูนางสมิติงวานาปโจเทวาปฐวิยเตโชวยยาโยตถาคมุงวรุดาวรุณดาเทวาโสโมจจะจะสาสาะาเมตตาการุณาไกากาคูเทวาสัติโน ทาเสตเตระธากายาสัพเพนานัตะวันนิโหนุ่ยทีมันโตชิติมันโตวันตวันโตยาสสศินมมตะวานาอภิกกาโมภิกขุนังสมิติงรังเวนตุจะเทวาสารีจะสมะจัตุเวยะมาจันทสุปนิสาเตวาจันทศมาคูปรกิตาจัสุปนิสาเทวาสัยุมาคูปรกิตานักัตตานิบรกิตวาคูมันโตลากาวาสุนังวาสุโวเศตโศศกูปะคข้าปุรินโตทาเซเตระธากายาสัพเพนาตะตะวันนิโหนุ่มันโตชุติมันโตวันตวันโตยัสศินอมตะวานาภิกกาโมภิกขุนางสมิติงุนาง อาทะูสาคูเทวาเช่นมาคิดสิขาริว่าอริตกาเจโรชาเจอมาปุภาพิพาสินโนวัุนาสาธรรมาจัตุจารณีกาสูเลยยะจุลาคูอาคูวาสาวะเนทิโนทาเสตตะทากายาสเปนานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินมสมาสานาภิกาโมภิกขุนางตมิติงุนังตมานามาตมานามนุษามาุสุตตมาคิตธาปสุสิกาคูอาคูมโนปสุสิกาตาคูอนุโยเทวาเยจโรติวาตโน ปราคามาบราคาคูเทวาสัสสิโนทเสตเตระธากายาสัพเพนานตะวันนิโนยิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนมุทสมานาภิกามุภิกุนังสมิติมุนังสุกากรุมาลุนาคูเวกัสทัสสหโอทาตะกายหะปามุขาคูเทวาวิจักนาสตถามัตตาขะชาบิจขกายสัสสิโนทานะยังอาคาปุจโนโยชิสาภวัสติทเสตเตระธากายาสัพเพนานตะวันนิโนยิ่งมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนมุทสมานาภิกามุภิกุนังสมิติมุนัง เคม่ยากดูดใจยามากระตัการเนสตตินุสัมพีตการามเสธาโชตินามาจาสวานิมมานุนสโยอาคาทูทาโกปริมิตาท้เเเา,าเสตระธากายาสเพนนาตะวนันนิโดอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสตินุโมทมานะอาอภิกามุภิกขุนังสมิตจึงละ สัพเทตเทวริกายาสเพนะนัตะวันนิโรนามันว่าเยนะอาคันชุงเยจันเยติตาตหาปาอุทชาติมักขีหลังโอาตินนัมนาสวังตะเกโมฆาตะลังนาคังจันตังว่าติตาตังสุพมมาปรมัตโตจักปุตตาย่มัตโตสาสันถังกุมารโอติโสจัสโสภาคัสมิติงนัง สาหัสพมโรกานามาพมาปิต mm ติตติอุปปันโนชิติมันโตพิมากายโยยัสสิโสท่เสถาอิสราคูปัจเจสสวัตติโนเตสัญจะมัชโตวาคาริโตปาริวาริโตเตจัสเพปิกันเตสินเดเดเวสภพมเกมาเสนาภิกกรมิปัสสกกานะสามัญทิยังเอถาคันตาปันธาราเกนะปันตมัสุโวสามันตาปุริวะเลถามวมุนกิตโกจินังอิติตตามมเตโนกันหาเตนังอภเพตจิ ปานินาตะละมหาจาสลังกตมารภัยระวังยะถาปาวุสโกเมโกธันยันโตสวิจุโกตถาโสดปฏุทาวติสังกุโธยังโมเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิโตสักุมารตโตวามันตยิสตถาสาวกเกศาเสนระเตมาเตนาภิกกันตาเตวิชานาตภิกกโวเตจาตาปามะกลุงสุตวากุตัสสะศาสนาวิตราเกิปักกามุเนตังโลมังปิฉิจุสัเปวิจิตังขามาพระยาติ迦雅ติโนโมทันติสัปุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาเต